สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ยังคงมีประเด็นร้อนต่อเนื่อง หลังบอลเชิญยิ้มแตกหัก โชคไทยรถแห่ ประกาศไม่รับงานคู่กันอีกต่อไป อัปเดตล่าสุดดราม่าบอลเชิญยิ้ม โชครถแห่ ทางโชคโชคมงคล ทนแรงกดดันไม่ไหว อัดคลิปประกาศผ่านโลกออนไลน์ ขอแจ้งยุติบทบาทงานคู่ กับพี่บอลเชิญยิ้ม เทงานที่เหลืออยู่เกี้ยง ห้าสิบ คิว แต่งานเดี่ยวของตนเองจะยังขึ้นทำการแสดงต่อไป โดยทางโชครถแห่แจ้งล่าสุดว่า ขออนุญาตมาแจ้งข่าว เนื่องจากกระแสสังคมดราม่าที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ผมขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมด ที่รับงานกับพี่บอลเชิญยิ้ม ห้าสิบ กว่าคิว เนื่องจากผมได้รับแรงกดดันจากทางสังคมและการแสดงบนเวที จึงทำให้ผมไม่สามารถแสดงต่อไปได้จริงๆ แสดงต่อไม่ได้จริงๆ ผมต้องกราบขอโทษเจ้าภาพ ผู้จัดงาน และเจ้าของร้านทุกๆทุกท่านที่ไม่สามารถทำการแสดงต่อได้ ส่วนงานเดี่ยวที่ผมรับไว้ ผมจะทำให้เต็มที่และดีที่สุด ให้สมกับที่พี่ๆทุกคนได้ซื้อบัตร ซื้อตั๋วเข้ามาดูผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ และเห็นใจ และขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วย หลังจากการประกาศปิดฉาก โชคบอล โชครถแห่ไม่ขึ้นคอนเสิร์ต คู่บอลเชิญยิ้มอีกแล้ว ทางดอน ซี อี โอ ค่ายทูบาเทอร์ หรือพัชรกรนินแก้ว ซึ่งเป็นผู้จัดการบอลเชิญยิ้ม ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันที ด้วยข้อความว่า ขออนุญาตนะครับ ผมขอถามหน่อยนะ คุณแค่อัดคลิปออกมา ขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมด เพราะทนกระแสดราม่ากดดันของสังคมไม่ได้ แต่กลับยืนยันว่างานเดี่ยวยังคงจะไปแสดง คุณคิดได้แค่นี้จริงๆหรือครับ แล้วความเสียหาย การเสียชื่อเสียง การเสียเครดิตของเจ้าภาพ ผู้จัดงาน เจ้าของร้านเอเยนซี่จัดหา organizer จัดงานคอนเสิร์ตที่จับจองคิวงานคู่ไว้ล่ะ คุณไม่รับผิดชอบกันหรอ เจ้าภาพผู้จัดงานเขาลงทุนประมูลงานกี่ล้าน เขาต้องรับเป้าสินค้าสปอนเซอร์กี่แสน เขาต้องลงทุนจ้างค่าจองเช่าสถานที่ เขาจ่ายค่าจองเวที เขาจ่ายค่าจองเครื่องเสียง เขาจ่ายค่ารั้ว เขาจ่ายค่าเครื่องปั่นไฟ เขาจ่ายค่าป้ายโปรโมท เขาจ่ายค่ายิง ad โปรโมท เขาจ่ายค่าสื่อโฆษณา เขาจ่ายค่าจองโรงแรมที่พักล่วงหน้า เขาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินล่วงหน้า เขาจ่ายค่าจองรถตู้รับส่ง เขาจ่ายค่ากาดดูแลความปลอดภัย เจ้าภาพผู้จัดงานต้องเสียหายเท่าไหร่ คุณสนใจและใส่ใจบ้างไหม คุณไม่คิดจะรับผิดชอบความเสียหายเลยเหรอ วงการศิลปินและคอนเสิร์ตไม่ใช่การเล่นเป็นเด็ก เล่นขายของนะ ที่เล่นเบื่อก็เททิ้ง พอเล่นไม่สนุกก็เลิก การกระทำของคุณกำลังสร้างความเสียหายมากมายมหาศาล กระทบเป็นลูกโซ่ต่อวงการศิลปินและคอนเสิร์ต ถ้าหากว่าเจ้าภาพผู้จัดงาน เจ้าของร้าน ฟ้องเรียกค่าเสียหาย คุณพร้อมไหม คุณจะรับไหวไหม ตั้งสติถามตัวเองก่อนนะ ว่าคุณพร้อมรับผิดชอบในความเสียหายจากการกระทำของคุณเองหรือยัง ส่วนความเสียหายและการเสียชื่อเสียงบริษัทของผม อันเกิดจากการกระทำของคุณนั้น ผมขออนุญาตรอความเห็นของลูกค้า คือผู้จัดงาน เจ้าภาพ เจ้าของร้าน ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่ห้ามและไม่รั้ง ที่คุณยุติบทบาทคิวคู่ทั้งหมดนะ แต่รบกวนคุณช่วยแสดงความรับผิดชอบ ต่อความเสียหายด้วย ความคืบหน้าล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของบอลได้มีการรีโพสต์ข้อความจากผู้จัดการของตนเองที่ออกมาอัปเดตด้วยความผิดหวัง หลังโชคออกมาประกาศยกเลิกคิว โดยผู้จัดการของบอลมีการเขียนข้อความ ที่เราได้อ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังในข้างต้นกันนะคะ โดยขณะที่หนุ่มบอลเองก็ได้ออกมาฟาดโชค ด้วยข้อความที่ว่า คุณทำแบบนี้เพื่อ งานเดี่ยวไปได้ ผมว่าจะไม่อะไรแล้วนะ สงสารพี่ดอนมาก เหนื่อยอีกแล้ว ซึ่งก็มีคนมาตำหนิการกระทำของโชค ว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ บ้างก็บอกว่าไม่โอเคเลย บ้างก็บอกว่าดีกันนะ อย่าทะเลาะกันเป็นต้น ส่วนทางด้านของแฟนโชค ก็ได้มีการเคลื่อนไหวเช่นกัน ก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ออกมาเคลื่อนไหวเดือดล่าสุด โดยมีการลั่นประโยคเด็ด ถึงใครเดาไม่ยาก โดยแฟนโชครถแห่ได้มีการโพสต์ว่า ถ้าเป็นคนในสื่อ แล้วจะให้ข่าวยังไงก็ได้หรอ งั้นเคยเห็นคนที่มันสู้ แบบหลังชนฝา หมาจนตอกไหมคะ งานนี้ถือว่าหลังจากที่โชคและภรรยาที่ชื่อนัทได้ออกมาโต้ตอบบอลเชิญยิ้ม ทำให้วันอยู่บำรุงต้องออกมาเตือน ถึงข่าวแตกหักระหว่างโชคไทรถแห่กับบอลเชิญยิ้ม ที่ถึงขั้นออกมาประกาศแยกทางกันหักหน้ากัน จนถึงขั้นมีการเทงานคู่ จนเรื่องราวนั้นเริ่มลามไปถึง นัทจุฑารัตน์แฟนของโชค อาร์ม ซี อี โอ ไทรถแห่ ดอนพัชรกรนินแก้ว ผู้จัดการส่วนตัวบอล และคนอื่นๆอีกมากมาย และทางด้านของวันอยู่บำรุง ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือน ถึงโชคไทรถแห่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความสั้นๆ มีการระบุว่า โชคเอ๋ย เบาได้เบา จนโพสต์ของวันอยู่บำรุง กลายเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก ด้านชาวเน็ตแห่กดไลค์ไปกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน พร้อมคอมเมนต์อดเป็นห่วง โชคไทรถแห่ไม่ได้ ให้กำลังใจกันยกใหญ่